เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่คลิป people playground ครับผมข้างหน้านี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็คือ Big Destructible Brick Tower นะผมหรือว่าเป็นหอคอยที่ทำจากอิฐแล้วมันใหญ่แล้วก็สามารถพังทลายได้นะผมมันก็อยู่ในไอ้เวิร์กช็อปเนี่ยแล้วก็ผมก็ไป subscribe แล้วเรียบร้อยนะผมเราจะมาทดสอบความแข็งแรงมันในเกมนี้แหละว่ามันจะแข็งแรงขนาดไหนครับผมผมจะทำการวัดความสูงครับผมดูซิว่ามันสูงประมาณกี่เมตรนะผมปึ๊บอ๋อประมาณ35.66 เมตรนะผมประมาณ คอนโดมิเนียมอะไรประมาณนั้นแหละอาคารอันนึงอะเอาเป็นว่ามาลองกันดีกว่าครับถ้าเกิดผมเขวี้ยงคนใส่ตึกหรือว่าอาคารนี่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไงครับผมบอกนะว่ามันไม่สะทกสะท้านเรามาหุ่นยนต์กันดีกว่าเขา เริ่มแล้วเริ่มแล้วผมเริ่มแล้วผมอันนี้ผมว่านะผมเริ่มจากฐานดีกว่าเพราะว่าถ้าฐานพังเนี่ยมันจะได้ถล่มมาเหมือนโดมิโนอะไรประมาณเนี้ย ปาเข้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยล้มแล้วครับผมโอ้ ปึ้มเข้าไปนะผม frame rate ถึงกับร่วงเลยครับผม แต่ผมว่าการทดลองนี้มันไม่สมจริงครับผมเพราะว่ามันจะมีหรอคนเอาหุ่นยนต์เนี่ยมาปาใส่อาคารนะผมช่างเลยครับนี่ครับ brick destructible ไม่ใช่ brick อะไรอะ big destructible brick ครับ Big Destructible Brick Tower กว่าจะพูดถูกครับผมโอเคเราจะเสกมันมาใหม่แล้วผม เข้าไปตรงโหมด entities นะผมครั้งนี้ไม่ใช่โหมด entity ครั้งนี้เราจะใช้อาวุธนะผมพวก firearms นะผม weapons that shoot a projectile somehow นะผมเป็นอาวุธที่ยิง projectile ออกไปอ่ะหรือว่ายิงพวกกระสุนออกไปนั่นแหละ เรามาเริ่มจาก นี่นะ light machine gun นะผม ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมก็ใช่ไงมันแค่ light machine gun จะอะไรได้อะไรมันต้องอันนี้ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชมพึ่มเข้าไปครับผม อันนี้แหละเป็นวิธีในการทำลาย Big Destructible Brick ผมเรียกมันว่า Brick Tower จบแล้ว เป็นไง ผมว่านะปืนไม่พอมันต้องรถถังนะผมเพราะเราไม่ได้ทดลองรถถังมา นานพอสมควรเลยนะครับผมขอเสก Big Destructible Brick Tower มาก่อนเดี๋ยวนะก่อนที่ผมจะไปทำลายมันเนี่ยผมขอเอารถถังนี้ขึ้น จับดีๆหน่อยผมขอจับมันดีๆหน่อย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ บอกว่าให้อยู่นิ่งๆไงเอามาสร้างเลยครับนี่ครับผมก็ ผมว่าผมทดสอบไม่ได้ผมอยากรู้ว่ามันเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักรถถังนี้ได้หรือไม่ ก็ได้นะ <laughs> โอ้โหอะไรมันจะโชคดีอะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่าสร้างเลยครับเรามายิงกันดีกว่า ขอซูมเข้าไปใกล้ๆมันได้เห็น destruction นะผม โอ้โห ผมว่ารถถังเขาน่าจะทำกระสุนแบบอะไรอะ ทำกระสุน High Explosive ไม่ใช่ Armor Piercing อะอย่างเงี้ย ผมต้องลองอีกอย่างนึงผมจะเอารถถังเนี่ยวิ่งมาให้เส้นมันเนี่ยวิ่งระยะหนึ่งก่อนนะผมมันจะได้อะไรอะเพิ่มความเร็วได้ถึง top speed ของมันนะผมมาดูซิว่ามันจะสามารถทำลายได้ นี่รถถังนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่รถถังนะ นี่รถถังนะหรือว่าผมต้องdisable collision นี่รถถังนะโอ้โอ้นั่นแหละนั่นแหละนี่เป็นไงครับผมนี่พุ่งไปอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมนี่เป็นไงเขาไม่สนใจเลย อย่างเท่นะผม ท่านผู้ชมบอกว่าถ้าไม่ใช้โหมด vehicles อะถ้าเกิดเรามาใช้โหมดนี่ explosives นะผม explosive แปลว่าระเบิดนะผมผมจะลองนี่ครับผมผมลองใส่ในนี้ให้มันเต็มทั้งช่องเนี้ยผมว่าน่าจะนานนะโอเคครับผมใส่เต็มได้แค่นี้แหละเอาให้มันเพิ่มอีกโอเคทางนี้เต็มแล้วทางนี้เราก็จะ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมดูนี่ดูนี่เดี๋ยวดูนี่ครับผม frame rate ผม45 เฟรมครับผมเอามาดูซิว่ามันเนี่ยโอ้ ดูซิมันจะถล่มมันไม่ถล่มโอ้โหอะไรเนี่ยระเบิดมันห่วยแตกเราใช้ระเบิดของเยอรมันกันดีกว่านะผมโอเคครั้งนี้มันก็เต็มสุดได้แค่นี้ activate นะผมเผลอล่วงไปอันนึงด้วย นี่เป็นไงมันต้องระเบิดเยอรมันนะผม เป็นไงครับผมเป็นไงโหมด explosive มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยแต่ผมว่าครั้งนี้ผมจะไม่ ใช้ explosive แล้วแต่เราจะใช้ entity แทนนะผมเราจะเสกคนเนี่ยมาอยู่ตามส่วนของตึกนะผม ท่านผู้ชมเคยเล่นเกมเจนจ้าหรือเปล่าครับก็คือมันก็คือเกมที่เราเนี่ยค่อยๆเอาส่วนต่างๆของตึกออกเนี่ยโดยที่ไม่ให้ฐานหรือว่าทั้งตึกเนี่ยถล่มออกมาผมก็จะมาเล่นเจนจ้าใน People Playground อันนี้นะผมโอเคครับผมมาลองกันดีกว่าครับผมจะ เริ่มเอาส่วนนี้ออกครับผมปึ้มครับอัพ what นี่เป็นครั้งแรกที่ Beam Rifle ทำให้ผมผิดหวังครับผมเอาว่าเอาใหม่กันดีกว่าปึ้มครับ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วโอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วดูซิคนเขาจะรอดไหมผม คนเขาจะรอดไหมไปแล้วผมนี่เป็นไง อาการหนักนะผมว่าน่าจะสลบนะ <laughs> สลบอะไรขนาดนั้นตายแล้วมั้งโอ้โหคนนี้นะ inspect ก่อนนะผม inspect นะผมอ๋อยังปกติอยู่นะผมอุ้ย โอ้โหเมื่อกี้ โอ้โหทำไมอิดเขาทำอะไรแบบนี้กับคนเนี่ย เอาว่าช่างมันครับเอาเล่นเจนจ้ากันอีกแถวดีกว่าแล้วผมนี่ผมปกติเขาต้องใช้มือแต่ผมไม่มี <laughs> มันไอเปลี่ยนให้มันแบบ มันได้สนุกสนุกครับผมปึ้มเข้าไปครับผมโอ้เริ่มแล้วครับผมเอาใหม่ปึ้มเข้าไปครับผมเอาใหม่อ้าว อ๋อมันต้องยิงตรงนี้ใช่ไหม โอเคแล้วผม นี่มันก็จะเริ่มแล้วผมว่าขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้วเอานี่ดีกว่าเจนจ้าสนุกกว่าเยอะมึมเข้าไปครับผมโอ้ โห โอ้ เจ็บปวดไหม ผมว่าถ้าผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเจ็บปวดหนักเลยแหละมาระเบิดตึกตรงนี้กันดีกว่าครับผมตกตึก The Series นะผม เข้าไปนะผม อ้าวเอามันไม่พังได้ไงนะ ระเบิดต้องเยอะนะ ต้องสงสัยต้องใส่อีกโอ้ เป็นไงครับผม โอเคถล่มจนได้นะผม โอเคได้เวลาทดสอบน้ำหนักแล้วนะผมจะไปเอาน้ำหนักเนี่ย1ตันนะผม 1000 kilograms นะผมกิโลกรัมนะอันนี้คือ 1,000 กิโลนะผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ใส่ไปอีก3กิโลนะผมโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ใส่เข้าไปเพิ่มนะผมใส่ ค่อยๆค่อยๆนะผมค่อยๆนะผมงานแบบนี้มันต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะผม เริ่มแล้วตึกเริ่มเซไปแล้วนะผมโอเคอย่าตกอย่าตกโอเคมันยังไม่ตกโอเคครั้งนี้ผมก็จะทำการใส่มันเข้าไปตรงนี้บ้างครับผมเราต้องค่อยๆค่อยๆเบาๆมือแล้วครับผมไม่พยายามไม่ให้มันหล่นโอ้ อ๋อปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยอยู่ปลอดภัย ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็เหมือนกันอย่า เอาโอ้โห เป็นไงครับฝีมือสถาปัตย์ของผมเป็นไงอาศัยความเชี่ยวชาญใส่ในนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะโอเคครับผม ดูซิว่ามันจะรองรับน้ำหนักได้เยอะขนาดไหนครับผมเฮ้ยเอาน้ำหนักไปให้คนด้วย <laughs> ถึงกับทะลุอิฐมาเลยครับผมเกือบทะลุอ่ะ ก็รายงานสถานการณ์เมื่อกี้นี้นะผมมีน้ำหนัก1ตันเนี่ยเผลอตกลงมาข้างล่างครับผมแล้วทำ เกือบแล้วมีน้ำหนัก1ตันเนี่ยตกมาตรงนี้ครับผมแล้วทำให้ตรงนี้เนี่ยมัน damage นิดหน่อยนะครับผมนี่เราจะใส่เข้าไปโอ้โหถ้ารวมตรงนี้อ่ะถ้านับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับผมตรงนี้ก็ประมาณ9ตัน9 9 2 8 9 3 27 9 4 3 6 9 5 4 5ครับผมประมาณ45ตันนะครับผมหรือว่า 4,500 กิโลหรือ 45,000 กิโลดิมันน้ำหนักอยู่ได้ไงแปลว่าตึกนี้เขาต้องออกแบบมาให้มันดีๆเลยนะเราต้องใส่เข้าไปเพิ่มปริมาตรนะผม เริ่มแล้วผมโหรับน้ำหนักได้ประมาณ ขี้เกียจ calculate แล้ว แต่คอมผมก็น้ำหนักไม่แรงดูเหมือนกันโอ้โหกระตุกมาก โอเคครับผมได้ทำการใส่คนมาแล้ว4คนนะผม4คนอะไร8คนผมตาบอดเอาว่าช่างเลยครับผมก็ได้ทำการเสกคนมาแล้ว8คนนะผมเราจะมาทำการเล่นเกมกันอีกครั้งครับผมก็คือผมเนี่ยจะระเบิดทีละตึกครับผมแล้วดูซิว่าคนไหนเนี่ยเขาจะรอดมาได้ครับผมเรามาดูซิว่าคนไหนเขาจะรอดหรือว่าเป็นผู้โชคดีนะผมเราจะมาเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับผมปึ้มเข้าไปครับผมรับรองว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีใครตายครับผมเช็คดูสถานะโอเคไม่มีใครตายครับผมต้องค่อยๆเลื่อนระดับลงมาแล้วผมค่อยๆแล้วผมค่อยๆแล้วผม โอเคครับผมมันยังไม่ลงมาก็ต้องระเบิดชั้นนี้ต่อชั้นนี้ต่อโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วคอนกรีตตกลงมาโอ้โห เอาใหม่กันดีกว่าครับมาระเบิดตรงนี้ต่อเริ่มแล้วเริ่มแล้วน้ำหนักเริ่มมาฝืน concentrate power เข้าไปตรงนี้แล้วครับผมโอเคครับผม เริ่มระเบิดตรงนี้ระเบิดทีละสองเลย3 2 1ปึ้มเข้าไปครับผม นี่กระแทกเข้าไป ดูเหมือนว่าเขาก็ยังรอดอยู่เนี่ยจากตอนนี้ตึกกลายเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วโอเคครับผมเราจะระเบิดตรงนี้ปึ้มเข้าไปอ้าว สงสัยมันต้องเยอะๆนะครับผมต้องเยอะๆปึ้มเข้าไปดูสิใครจะรอดจะมีใครรอดไหมเฮ้ย เฮ้ยคนนี้ ขาขาดนะผมเฮ้ยคนนี้ก็อะไรสละสิทธิ์แล้วเรียบร้อยนะผมเลือดเขากำลังลดอยู่ด้วยนะผม ผมมาทดสอบตรงนี้กันว่าใครเนี่ยจะรองรับแรง shock wave ได้นะผมปึ้มเข้าไปโอ้ นี่เริ่มแล้วผมเริ่มแล้วผมเริ่มแล้วผมโอ้มีคนเสียสละสิทธิ์ไปแล้ว โอ้โหดูเหมือนโอ้โห1 2 3 4ขนาด <laughs> เฮ้ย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 ใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นผู้ชนะแล้วผมเฮ้ยโอ้เริ่มแล้วผมคนนี้ผมตกออกมาเป็นไงนุ่มไหมเตียงใหม่ของนายนะผมโอ้โห เราดูเหมือนจากสถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนมีคนรอดอยู่นะผมดูซิว่าจะรอดกันหมดไหมถ้า ผมพูดเล่นน่ะไม่มีใครรอดจากเกมนี้หรอกนะผมปึ้ม ก็จบแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ ถ้าใครสนุกหรือว่าชอบอยากให้ทำอีกหรือว่าแนะนำผมไอเดียดีๆ ให้ทำอะไรในเกมนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะผมก็จะเอาไอเดียนั้นเนี่ยมาค่อยๆทยอยทำนะผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ